ไลอันลงมาแล้วค่ะ อยู่หน้าอยู่หน้า
ใส่ไม่ได้หรอกเนี่ย เอ็ก เอ็ก แอล ไซส์เนี่ย
เขาบอกว่าเกดทำไมปวดฉี่แล้วว่าชวนเพื่อนก่อน
ไม่มีไซส์เลยสิท่า
ไม่มีไซส์เลยสิท่า ไม่
ไม่มีสองตัวต่อกันทีหลังอ่ะ
ขอตัวต่อกันดีกว่า
สองตัวต่อกันเลย
บอกเลยอ่ะ
เรากลัวคนเยอะไงถ้าลงพร้อมกันอ่ะ เราต้องรีบออกก่อน มาถึงอุบลแล้วนะคะ
อุ้ยองอะไรเนี่ย
หาทางออกไม่เจอ
เราก็ว่าเขาออกทางไหนวะเอาเหรอ
บัง
บังเอาประตูมาบังไหมเนี่ยออกไม่ได้เลย
เออ
ยืนยิ้มทำไมบอก
นี่
สามทุ่มครึ่งค่อยไป
รอสามทุ่ม
อย่ามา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 
อุ้ยไลอันมีกระเป๋าใหม่แล้วเหรอ
เดี๋ยวก็มีข่าวขึ้นช้าอีก
ไลอันมีแล้ว มีกระเป๋าใหม่แล้วเหรอคะ
เราอะดูแทนนะ
จ๋า
มีกระเป๋าใหม่แล้วเหรอ
มีกระเป๋าใหม่แล้ว
คุณแม่ซื้อมาให้คุณแม่บอกว่าทนไม่ไหวแล้ว
แม่ทนไม่ไหวแล้ว
ก็ยังเล็กไปอยู่
แม่บอกว่าไม่ต้องรักฝาขนาดนั้นหรอก
ยังเล็กไปยังเล็กไป
เล็กไปอยู่ แน่น
ไม่มี
ไปไหนวะ
ปิดโหมดไว้
ไม่มี
ไม่มี
นี่อะไรของคุณเนี่ย อะไรไปจับทำไม
เฮ้ยแม่อะไรอ่ะ
มีกล่อง ตา
จะเป็นอะไรอ่ะ
เอามานะก็ไม่ได้ใส่
ติดคอ
อันนี้มาจากสวิตเซอร์แลนด์
นิวซีแลนด์
ไปนิวซีแลนด์
เขาก็ไปสวิตอย่างเดียวเลยอะ
ที่ ขีดคออีกขีดคอ
แม่ยังไม่ได้ไปแม่แววอย่างเดียว
ฉีดอีกแล้วเมื่อกี้ก็ฉีดไปแล้ว
นี่ก็ไล่แกะกล่องหมดเลยนะเราอะ
มันแป๊บเดียวหมดไลอันบอก
เออ ฉีดทุกอันเลยอะ
ไลอันบอกปิ๊บแป๊บเดียวหมด
ขยาวกัน
อ่ะเดี๋ยวติดใจไหนเดี๋ยวแม่แก้วสั่งตรงมาจากอเมริกา มันถึงดูหน้าดูหน้า
อุ้ยไม่กินละลูก
หวานดี
อืมเป็นน้ำผึ้งด้วยไง
หวานดี
อันนี้หวานดี
รสรสชาติมีใบกะเพราอ่ะ
ไม่มีใบกะเพรา
ดูติดใจนะ
ภูเก็ตคนละเรื่องเลยนะ
มาแล้ว
ใบกะ
ใบกะเพราติดอยู่บนหัว
รถใครอะ
ไม่ได้
รถใครมา
รถลูกมา
รถหนูอะมาแล้ว
อ่ะรถหนูมาแล้ว
รถหนูมาแล้วรถหนูมา
รถหนูมา
รถหนูมาแล้ว
แล้ว
วันนี้ไรอันจะหล่อหรือเปล่าเนาะดู
เชิญค่ะ
ไปแล้วค่ะผู้ชายมาถึง
เจอกันนะครับเจอกันที่งานครับ
มาถึงอุบลแล้วกำลังจะไปอุดรเอ้ยไม่ใช่อำนาจเจริญ
ไปด้วย
โอเค
โบได้หลับป่ะโบ
บ๊ายบายครับ
โหนั่งเมาส์กันแป้น
โอ้บายบายเลยอันยัง
ลั่นกันอยู่สองคน
โบ bye bye เลยอ่านยัง
ครับ
บังจุ๊บบังจุ๊บ
บ๊ายบายลูกเจอกัน
เดี๋ยวกิน
มา
เดี๋ยวกิน เดี๋ยวกินส้มตำเผื่อ
ไปกินส้มตำไป
เอาปลาส้มไหมปลาส้ม
ไปแล้วครับพี่ชาย